สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เช้าวันนี้เรามาทำกับข้าวด้วยแตงกวานะคะเพื่อนๆ ให้เด็กๆกินนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าแตงกวาเนี่ยมีประโยชน์เยอะนะคะเพื่อนๆ ประโยชน์ของแตงกวาเนี่ยเราสามารถแยกได้หลายข้อเลยนะคะเพื่อนๆนะคะ เดี๋ยวเราจะมาคุยกันถึงเรื่องประโยชน์ของแตงกวานะคะเพื่อนๆ ว่ามีประโยชน์อะไรบ้างนะคะ พอสังเขปนะคะเพื่อนๆ ข้อแรกเนี่ยคือแตงกวาเราเนี่ยคือเพิ่มความสดชื่นให้กับร่างกายเราได้นะคะ เนื่องจากว่าแตงกวาเราเนี่ยมีน้ำนะคะ เหมือนกับเราได้กินน้ำเพิ่มไปด้วยนะคะเพื่อนๆ ก็จะทำให้เรามีความสดชื่นนะคะ ส่วนข้อต่อไปก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ บำรุงหัวใจนะคะ ผักมันมีประโยชน์อยู่แล้วนะคะเพื่อนๆนะคะ ส่วนแตงกวาเนี่ยช่วยบำรุงหัวใจแล้วก็ช่วยลดความดันได้นะคะเพื่อนๆ แล้วก็ข้อต่อไปก็คือ ลดความเสี่ยงโรคเกี่ยวกับสมองนะคะเพื่อนๆ กินผักมันดีอยู่แล้วนะคะเพื่อนๆ เราก็เลือกกินผักนะคะเพื่อนๆ เราจะได้คุณค่าทางสารอาหารได้หลากหลายนะคะเพื่อนๆ ส่วนข้อต่อไปนะคะก็คือการปกป้องนะคะไม่ให้เกิดริ้วรอยนะคะ ลดความแก่ว่ากันง่ายๆนะคะเพื่อนๆ ลดความเหี่ยวย่นนะคะของร่างกายได้นะคะเพื่อนๆ เพราะว่าประโยชน์ของแตงกวาเนี่ยคือทำให้เราสดชื่นนะคะ ส่วนต่างๆก็จะทำให้เราสดชื่นแล้วก็เต่งตึงได้นะคะเพื่อนๆ ส่วนข้อต่อไปก็คือลดการอักเสบนะคะ แล้วก็ป้องกันการเกิดมะเร็งได้ด้วยนะคะเพื่อนๆ แล้วก็เราสามารถลดความเจ็บปวดในร่างกายได้ด้วยนะคะเพื่อนๆ แตงนะคะ แตง แล้วก็ข้อต่อไปก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการลดกลิ่นปากได้นะคะเพื่อนๆ อันนี้มันแข็งนะคะ เราไม่เอาดีกว่านะคะ น่าจะแก่นะคะเพื่อนๆ กินแตงกวาเราก็สามารถที่จะไว้แก้มนะคะ เกี่ยวกับการกินลาบนะคะ กินยำต่างๆนะคะเพื่อนๆ หรือกินลูกชิ้นทอดอะไรอย่างนี้นะคะ เราก็สามารถที่จะกินแตงแก้มได้นะคะเพื่อนๆ ส่วนใหญ่ลูกหลานที่บ้านก็จะกินแตงเล่นเป็นเปล่าๆนะคะเพื่อนๆ ยิ่งแช่เย็นน้ำก็จะกรอบ แล้วก็อร่อยมากนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ ช่วยในการบำรุงกระดูกนะคะ ช่วยในการบำรุงกระดูกได้ด้วยนะคะ ถ้าเราไม่มาดูไม่มาศึกษาเราจะไม่รู้เลยว่าประโยชน์ของแตงเราเนี่ย มีเยอะ แยะมากมายนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ ป้องกันการเกิดท้องผูกได้นะคะเพื่อนๆ ด้วยที่ว่า แตงเนี่ยมันส่วนใหญ่จะมีน้ำนะคะเพื่อนๆ ก็จะช่วยทำให้การถ่ายของเราได้สะดวกเพิ่มมากขึ้น นะคะเพื่อนๆ โอ้โห นี่ขนาดแตงอย่างเดียวนะคะ มีประโยชน์เยอะแยะมากมายเลยนะคะเพื่อนๆ แล้วก็สามารถที่จะควบคุมน้ำหนักได้ แล้วก็ในแตงเนี่ย จะมี เส้นใยอาหารด้วยนะคะเพื่อนๆ เราก็เลย สามารถที่จะ ควบคุมลดน้ำหนักได้นะคะเพื่อนๆ เห็นไหมขนาดแตง อย่างเดียวนะ ประโยชน์เยอะแยะมากมายเลยนะคะ พอดีวันนี้ แตงเราขายเหลือ1ถุงนะคะ เราก็เลยมาทำเมนูแตงนะคะ เราจะ ผัดใส่ไข่หรือจะผัดใส่หมูอะไรก็ได้นะคะเพื่อนๆ แต่ วันนี้กะว่าจะผัดใส่หมูนะคะ เพราะว่ามันมีหมูอยู่ใน ตู้เย็นอยู่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาทำการทำกับข้าวนะคะเพื่อนๆ ยังไงเพื่อนๆก็อย่าลืมรับประทานแตงนะคะ เป็นอาหารด้วยนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าประโยชน์เยอะแยะมากมายเลยนะคะเพื่อนๆ สำหรับคลิปนี้นะคะ ลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณที่รับชมรับฟังนะคะ สวัสดีค่ะ